สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้สวยๆอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณณอพาร์ตเมนต์ ทางเดินที่นุชเดินกลับบ้านเป็นประจำนะคะ นุชเห็นดอกไม้ ของเขาเนี่ยสวยมากๆเลย เวลาที่เดินผ่านทุกวัน นุชก็พยายามมองนะคะ เพราะว่าอยากจะขออนุญาตเขา เข้ามาถ่ายดอกไม้ใกล้ๆ แต่ว่านุชก็คอยมองอยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ไม่เห็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาจะ เดินมาให้เจอตัวสักที เนื่องจากว่า บริเวณที่เขาปลูกดอกไม้เนี่ยเป็นด้านหลังของอพาร์ตเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็ ส่วนมากก็คงจะ อยู่แต่ บริเวณหน้าบ้านหรือไม่ก็ภายในบ้านเท่านั้นนะคะ ทีนี้ นุชก็มองอยู่ เรียกว่าเล็งอยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ไม่ได้โอกาสสักที แล้ววันนี้นุชก็จะต้อง ไปที่บ้านสวนด้วย เพราะฉะนั้น ก็เกรงว่า ดอกไม้ที่เห็นสวยๆมาตั้ง เป็นระยะเวลา มากกว่า1อาทิตย์แล้วเนี่ยนะคะ กลัวว่าถ้านุชรอช้าไปเนี่ย ดอกไม้ก็ อาจจะร่วงโรยไปซะก่อนนะคะ ทีนี้นุชก็เลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็คิดว่า คราวนี้ก็อาจจะต้อง ใช้วิธี ยืนส่องแบบไกลๆนะคะ คราวนี้ ก็จะ เป็นการแบบว่า แอบส่องดอกไม้ของเพื่อนบ้านของแท้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะว่า อยู่ตรงไหน คิดว่าเพื่อนๆที่ เคยดูคลิปที่นุชเดินกลับบ้านเป็นประจำก็ คงพอจะนึกออกนะคะเป็นอพาร์ตเมนต์ สีน้ำตาลน้ำตาลที่อยู่ ทางด้านซ้ายมือนี้ ถ้าเจ้าของเขา เกิดมาเจอ พอดีก็ ต้องวัดดวงกันหน่อยนะคะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเจ้าของเขาออกมาต่อว่าอะไรนุชก็ จะไม่ตัดคลิปนะคะจะเอาไว้ในนี้เลยนี่แหละ เห็นไหมบ้านเขาจะอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ บ้านนู้นก็จะเป็น ดอกไม้ ดอกกุหลาบสีชมพูชมพู บ้านนี้ก็จะเป็นดอกลิลลี่ สีเหลือง เดี๋ยวโอ้ยเห็นเจ้าของบ้านแล้ว เดี๋ยวจะลองติดต่อดูนะคะ เฮ้ย Hej, snälla du, får jag fota? <laughs> Jättesnäll. Jag tittar många dagar. Jag ser inte dig. Jag vill fråga först. <laughs> Det är jättefint. Tack så mycket. Jättesnäll. Tack, tack. นี่เมื่อกี้นุชขออนุญาตเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าถ่ายได้เลย โห วันนี้ฟลุกมากๆเลย มองมาเป็นอาทิตย์ไม่เจอเจ้าของบ้าน วันนี้ตั้งใจว่าจะเสี่ยงมา แอบส่องดู เจอเจ้าของบ้านพอดีอุ้ย โชคดีมากๆอ๋อ
Rosorna så hos grannen så kan jag svara för henne att det är okej.
เดี๋ยวโอเค โอ้ tack så mycket, tusen tack. เขาบอกว่าถ้านุชอยากจะถ่ายกุหลาบบ้านข้างๆ ก็เดินไปถ่ายได้เลย เดี๋ยวเขาจะบอกให้ โชคดีสองชั้นเลยครับวันนี้ โอ้โห นี่เขามีตั้งหลายสีเนี่ยโหดูสิคะมีดอกตุมๆ เยอะเลยนี่กำลังจะบานออกมา เดี๋ยวนุชจะพาเดินวนนะคะ โอ้วันนี้เขาอนุญาตให้นุชไปถ่าย บ้านหลังข้างๆได้ด้วย ดูสิคะเนี่ย นุชนี่เล็งมาเป็นอาทิตย์แล้ว คิดแล้วคิดอีกว่าทำยังไงจะได้มาถ่ายดอกไม้ ดูสิคะนี่เขามีสี แสดงว่าเจ้าของบ้านนี้เขาน่าจะชอบ สีเหลืองๆแบบนี้นะคะ โอ้ยสวยจริงๆเลย มีตั้งหลายมุมนะคะเนี่ย นี่ตรงนี้ก็มี โอ้โห สวยๆทั้งนั้น ข้างในนู้นก็มีนะคะ โอ้นี่ตรงนี้ก็มีดอก แปลกๆสวยๆนี้ด้วย โอ้ย เดี๋ยวนุชพาเดินวนดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปดูดอกกุหลาบสีชมพู บ้านข้างๆกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูช้าๆหน่อย เพราะว่า เจ้าของบ้านอนุญาตแล้ว เราต้อง ถ่ายให้คุ้มนะคะ โอ้โห สวยจริงๆ ดูสิคะเนี่ย สวยทะลุจอกันไปเลย มีไม้บังนิดหน่อย ดูดอก สีแดงบ้างนะคะดูสีเหลืองนี่ก่อน ดอกลิลลี่นี่เขา บานนานด้วยนะคะ เพราะเท่าที่นุชเห็นเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เดินผ่านทีไรก็ ยืนน้ำลายยืดน้ำลายไหล อยากจะเข้ามาถ่ายคลิป ดูใบเขาสิคะนี่ เขียวชอุ่มมากๆเลย เจ้าของบ้านใจดีจริงๆนี่ ดอกสีแดงมาแอบอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวท่านนุชถ่ายเป็นภาพนิ่งนะคะ คงจะสวยน่าดูเลย เบื่อยังคะ ดอกลิลลี่เดินไปดู กุหลาบบ้านข้างๆบ้างไหม เพราะว่า เขาอนุญาตแล้วนี่นะ โอ้เขามีต้นอุ้ย นิ้วมาบังขออภัยนะคะ เขามี ดอกสต็อกรูสด้วย ที่นุชเคยถ่ายให้ดูที่บ้านซัมเมอร์นะคะ สีแดงสวยเชียว โหนน ดอกกุหลาบ เลยไปดูนิดนึงนะ ไหนๆก็มาแล้วอยู่ใกล้ๆกันโอ้ย สวยมากเลย สีชมพู ปีนี้คลิปดอกกุหลาบของนุชนี่ หลายคลิปเลยนะคะโอ้โหดูช่อนี้ แม่เจ้า สวยจริงๆหูยดูสิ วันนี้ดีด้วยนะคะ แดดไม่ร้อน อุณหภูมิอยู่ที่17องศาเองค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ ฝนตกพรำๆ ตลอดทั้งอาทิตย์เลย นี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็จะมี หยดน้ำเกาะอยู่ตามใบไม้ด้วยนะคะ คือ ฝนตกทุกวันก็ทำให้ ดอกไม้มีความชุ่มชื้นสดชื่น สวยงาม นุชก็พลอยได้มาชื่นชมของเขาด้วยนะคะเพราะว่า กุหลาบสีนี้ที่บ้านนุชไม่มี ของนุชมีแต่สีแดง โอ้โห ดูช่อนี้ สวยมากๆเลย โหดอกเขาแบบว่ากำลังสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ข้างในนู้นก็มี แอบยื่นกล้องไปหน่อย เห็นไหมคะเนี่ย สวยจริงสวยจัง สวยทุกดอก เขายังมีดอกตุมๆอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย ดอกที่กำลังจะบานนี่ก็ สีค่อนข้างจะเข้มกว่า เล็กน้อยนะคะสวยมากๆเลย โอ้มาดูช่อนี้บ้างดีกว่า เขามีสีเหลืองด้วยนะคะเดี๋ยวนุชให้ดู สีเหลืองๆขาวๆเหลืองปนขาว โอ้ นี่เขามีลูกเชอรี่ด้วย ต้นเชอรี่เห็นไหมคะนี่ ลูกเชอรี่ที่ เขาเอาไว้เป็นท็อปปิ้งอยู่ด้านบนของไอศครีมนะคะ ดูสิ โอ้ย ต้นเล็กนิดเดียว แต่ว่า ลูกดกมากๆเลยค่ะเนี่ย ลูกเต็มต้นเลย ข้างในนู้นก็มี ข้างล่างนี้ก็มีค่ะนี่ เห็นไหมโอ้โห ลูกเชอรี่เพียบเลย โอ้ สวยๆทั้งนั้น มีดอกสีชมพูนี้ด้วยนิดนึง โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้นุชก็ได้สมใจแล้ว หลังจากที่เล็งๆมาอยู่หลายวันเลย ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้านุชจะพามาดู ดอกไม้สวยๆ ถ้านุชไปเจอที่ไหนนุชจะพามาดูอีกนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Hej då
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back. 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. It's gonna be alright. It's alright. 조각나버린 하 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지.